Just Talk Just Tell เรื่องง่ายๆที่อยากให้ทุกคนรู้ ท่านกำลังรับฟัง COJ Podcast ทำเรื่องกฎหมายให้เป็นเรื่องง่าย ฟังสบายให้เป็นเรื่องใกล้ตัว
สวัสดีค่ะ นี่คือรายการ Just Talk Just Tell วันนี้ค่ะ พิเศษยิ่งกว่า อี พี อื่นๆ คือ อี พี นี้อยากจะเชิญชวนทุกท่านนับถอยหลังไปพร้อมๆกันค่ะ สาม สอง หนึ่ง หัวข้อวันนี้ที่จะมาพูดคุยกันค่ะ เป็นเรื่องการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา ยี่สิบ ตรี ซึ่งจะมีผลบังคับใช้ในวันอาทิตย์ที่ แปด พฤศจิกายน สองห้าหกสาม นี้ค่ะ จึงให้ทุกท่านร่วมนับถอยหลังไปพร้อมๆกันนะคะ ก่อนหน้านี้ค่ะ เราได้มีการพูดคุยถึงเรื่องข้อกฎหมายและหลักเกณฑ์ตามมาตรา ยี่สิบ ตรี แต่วันนี้สิ่งที่ลึกกว่านั้น และจะมานำเสนอทุกท่าน คือเป็นเรื่องขั้นตอนทางธุรการ เกี่ยวกับการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องค่ะนอกจากเราจะมีประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา ยี่สิบ ตรีแล้วนะคะ เรายังมีข้อกำหนดของท่านประธานศาลฎีกาว่าด้วยการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้อง มีประกาศของสำนักงานศาลยุติธรรมเรื่องการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้อง และยังมีแนวปฏิบัติสำหรับเจ้าหน้าที่เพื่อเตรียมความพร้อมเกี่ยวกับการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา ยี่สิบ ตรี ตรงนี้ค่ะ เพื่อให้สอดรับและให้การทำงานในศาลยุติธรรมทั่วประเทศนะคะ เป็นไปในทิศทางเดียวกันค่ะ เราได้มีการพูดคุยกันว่าปัจจุบันนี้ค่ะ เนื่องจากสถานการณ์ไม่ได้ปกติเสียทีเดียว การไกล่เกลี่ยจึงเปลี่ยนไป เป็นลักษณะของการไกล่เกลี่ยแบบ New Normal หรือเป็นการไกล่เกลี่ยออนไลน์ ซึ่งค่ะ การไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องนี้ก็สามารถนำวิธีการไกล่เกลี่ยออนไลน์มาใช้ได้เช่นเดียวกัน ซึ่งจะเป็นการยื่นผ่านระบบที่เรียกว่า ซี ออส นะคะ หรือระบบบริการข้อมูลคดีศาลยุติธรรม ซึ่งพัฒนาและสร้างขึ้นโดยฝ่ายเทคโนของสำนักงานศาลยุติธรรมนั่นเองค่ะ สิ่งที่เราจะมาพูดคุยกันขั้นตอนแรกนะคะ ในการเข้าสู่การไกล่เกลี่ยก่อนฟ้อง คือเรื่องของการยื่นคำร้องค่ะ การยื่นคำร้องสามารถทำได้สองแบบนะคะ แบบแรกคือเป็นการยื่นที่ศาลค่ะ ซึ่งจะต้องยื่นในศาลที่มีเขตอำนาจ หรืออีกแบบหนึ่งค่ะ เป็นการยื่นคำร้องผ่านระบบ ซี ออส นั่นเองค่ะ อย่างไรก็ดีคำร้องนะคะ จะต้องประกอบด้วยชื่อภูมิลำเนาของคู่กรณีที่เกี่ยวข้อง รายละเอียดซึ่งเกี่ยวกับข้อเท็จจริงที่เกี่ยวกับข้อพิพาท ข้อเรียกร้อง ข้อเสนอ เอกสารถ้ามีนะคะ แต่ที่บังคับและเพิ่มเติมขึ้นมาค่ะ จะต้องมีอีเมลโทรศัพท์ของผู้ร้องที่เกี่ยวข้องด้วยนะคะในการยื่นคำร้องไม่ว่าจะเป็นแบบปกติหรือเป็นแบบยื่นผ่านระบบ ซี ออส ค่ะ ซึ่งกรณียื่นคำร้องดังกล่าวนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นยื่นด้วยตัวเองหรือว่ายื่นผ่านที่ศูนย์ไกล่เกลี่ยประจำศาลหรือยื่นผ่านระบบ ซี ออส ค่ะการยื่นดังกล่าวนั้น จะมีเจ้าหน้าที่คอยแนะนำเป็นขั้นตอนนะคะแต่หากว่าถ้ายื่นผ่านระบบ ซี ออส ค่ะในระบบก็จะมีข้อมูลต่างๆให้ผู้ร้องสามารถคลิกดูรายละเอียดได้ ซึ่งในการติดตามผลคำร้องดังกล่าวนี้นะคะหากยื่นผ่านระบบ ซี ออส ท่านก็สามารถที่จะติดตามผ่านระบบ ซี ออส ได้ค่ะแต่สิ่งหนึ่งค่ะที่อยากให้ทุกท่านที่ประสงค์จะใช้การไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องนะคะเวลาที่ยื่นคำร้องเป็นหนังสือผู้ที่ยื่นคำร้องค่ะจะต้องจัดทำสำเนาพร้อมกับเอกสารที่เกี่ยวข้องโดยที่จะต้องจัดเตรียมซองเอกสารแล้วก็ติดสแตมป์แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ประจำศูนย์ไกล่เกลี่ยในกรณีที่จะต้องส่งเอกสารให้กับคู่กรณีอีกฝ่ายหนึ่งตรงนี้ก็จะต้องเป็นหน้าที่ของผู้ร้องที่จะต้องจัดเตรียมนะคะ หลังจากมีการยื่นคำร้องดังกล่าวขึ้นมาแล้วขั้นตอนต่อไปจะเป็นขั้นตอนของเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์ไกล่เกลี่ย หลังจากเจ้าหน้าที่ได้รับคำร้องเรียบร้อยแล้วค่ะก็จะเป็นขั้นตอนของเจ้าหน้าที่ที่ที่จะต้องตรวจสอบข้อมูลเกี่ยวกับพวกเขตอำนาจศาลรวมถึงข้อเท็จจริงเบื้องต้นเกี่ยวกับข้อพิพาทนะคะว่ามีเหตุอันสมควรที่ศาลจะรับคำร้องดังกล่าวไว้หรือไม่ กรณีที่ศาลสั่งรับคำร้องค่ะหลังจากที่เจ้าหน้าที่เสนอก็จะเป็นขั้นตอนที่เจ้าหน้าที่ก็จะสอบถามความสมัครใจไปยังคู่กรณีอีกฝ่ายหนึ่งว่าประสงค์ที่จะเข้าร่วมการไกล่เกลี่ยหรือไม่โดยจะมีการกำหนดระยะเวลาหากเป็นการยื่นแบบปกติค่ะก็จะมีหนังสือสอบถามแล้วก็ใส่ลงไปในซองที่ผู้ร้องจัดเตรียมไว้ให้ส่งไปให้กับคู่กรณีอีกฝ่ายหนึ่งเพื่อให้แจ้งมาว่าประสงค์ที่จะไกล่เกลี่ยหรือไม่หากไม่ประสงค์ก็จะจบไปนะคะเพราะว่าการไกล่เกลี่ยเนี่ยถือว่าต้องอยู่บนพื้นฐานของความสมัครใจของคู่กรณีทั้งสองฝ่ายจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งฝ่ายเดียวที่ต้องการไกล่เกลี่ยไม่ได้ค่ะ แต่หากเป็นกรณียื่นคำร้องผ่านระบบ ซี ออส นะคะเจ้าหน้าที่ก็จะส่งแบบตอบรับเข้าร่วมไกล่เกลี่ยให้คู่กรณีอีกฝ่ายหนึ่งทางอีเมล หลังจากนั้นค่ะหากตอบรับก็จะเข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้อง ขั้นตอนต่อมาค่ะ สมมุติว่าทั้งสองฝ่ายประสงค์ที่จะใช้การไกล่เกลี่ยก่อนฟ้อง ก็จะมีการตั้งผู้ประนีประนอมเพื่อเป็นคนกลางในการช่วยดำเนินการไกล่เกลี่ย หลังจากนั้นค่ะ ก่อนที่จะมาถึงขั้นตอนดังกล่าวก็จะต้องมีการเลือกช่วงเวลาก่อนว่าประสงค์ที่จะไกล่เกลี่ยในช่วงเวลาใด หากเป็นลักษณะของการ ยื่น ซี ออส ในระบบ ซี ออส ก็จะมีช่วงเวลาให้เลือกประมาณ สาม ช่วงเวลานะคะ ที่สะดวกในการไกล่เกลี่ย แต่หากเป็นการยื่นตามคำร้องแบบปกติค่ะ ในแบบฟอร์มก็จะมีช่วงเวลาให้เลือกว่าประสงค์ที่จะเข้าร่วมไกล่เกลี่ยวันและเวลาใด หลังจากนั้นค่ะ เมื่อทุกท่านมาอยู่ที่ศาลแล้วกรณีที่ต้องการไกล่เกลี่ยแบบปกติ แต่ถ้าต้องการไกล่เกลี่ยแบบออนไลน์ ก็จะ ต้องนัดหมายเวลากันนะคะ แล้วก็พูดคุยกันอาจจะผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ หรือผ่านทาง video conference ต่างๆ หรือสื่ออิเล็กทรอนิกส์อื่น หลังจากสามารถพูดคุยกันได้เรียบร้อยค่ะ หากกรณีที่สามารถตกลงกันได้ เจ้าหน้าที่ก็จะช่วยตรวจสอบว่าข้อตกลงหรือสัญญาประนีประนอมยอมความดังกล่าวนั้นขัดต่อกฎหมายหรือไม่อย่างไร เมื่อตรวจสอบเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะมีท่านผู้พิพากษาคอยพิจารณาดูว่าข้อตกลงหรือสัญญาประนีประนอมยอมความดังกล่าวนั้นเป็นไปตามเจตนาของคู่กรณีทั้งสองฝ่ายหรือไม่ และเป็นไปตามหลักสุจริตเป็นธรรม และไม่ฝ่าฝืนต่อกฎหมายหรือไม่ หากเป็นไปตามนั้นค่ะ คู่กรณีจะต้องลงลายมือชื่อในข้อตกลงหรือสัญญาประนีประนอมยอมความดังกล่าวนั่นเองค่ะ จะเห็นได้ว่าขั้นตอนการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องค่ะ ไม่ว่าจะยื่นผ่านระบบ ซี ออส หรือเป็นการยื่นแบบปกติ จะมีเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์ไกล่เกลี่ยคอยให้คำแนะนำสำหรับประชาชนทุกท่านเป็นขั้นตอนค่ะ ซึ่งการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องต้องยอมรับนะคะว่าเป็นเรื่องใหม่สำหรับประเทศไทย แต่ในประเทศอื่นๆ เช่นประเทศญี่ปุ่น ก็มีการนำเอาการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องมาใช้ในระบบศาลยุติธรรมทั่วประเทศเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นค่ะ ไม่ใช่ประเทศไทยประเทศเดียวที่นำระบบตรงนี้เข้ามา หลังจากมีการนำระบบไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องเข้ามาแล้วค่ะ เชื่อว่าจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการยุติข้อพิพาทอย่างสันติวิธีระหว่างคู่ความค่ะ จนตอนนี้นะคะ การไกล่เกลี่ยมีอยู่สองช่วงเวลาด้วยกัน หนึ่งค่ะ เป็นช่วงเวลาก่อนฟ้อง ซึ่งเป็นไปตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา ยี่สิบ ตรี ที่จะมีผลการบังคับใช้ในวันที่ แปด พฤศจิกายนนี้นะคะ ใกล้ๆนี้เองค่ะ ส่วนอีกการไกล่เกลี่ยอีกช่วงเวลาหนึ่งค่ะ เป็นการไกล่เกลี่ยหลังจากที่มีการยื่นฟ้องแล้ว ซึ่งทั้งสองช่วงเวลานั้นท่านสามารถที่จะเลือกว่าจะไกล่เกลี่ยแบบปกติคือจะต้องมาที่ศาลค่ะ มาที่ศูนย์ไกล่เกลี่ยประจำศาลนั้นๆ แต่หากเป็นการเลือกการไกล่เกลี่ยแบบใหม่ หรือที่เราเรียกว่าการไกล่เกลี่ยออนไลน์ ทั้งการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องและการไกล่เกลี่ยก่อนหลังฟ้องนะคะ ท่านสามารถทำผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ หรือแอปพลิเคชันต่างๆ ได้เช่นเดียวกันค่ะ เร็วๆนี้แล้วนะคะ จะมีการประกาศใช้มาตรา ยี่สิบ ปีค่ะ สำหรับหลายๆท่านที่ยังคงไม่คุ้นชิน และอาจจะยังไม่เข้าใจขั้นตอนในการยื่นคำร้องไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องค่ะ นอกจากการฟังพอดแคสต์นี้นะคะ ท่านยังสามารถที่จะได้รับข้อมูลเพิ่มเติมผ่านทางเว็บไซต์ของสำนักส่งเสริมงานตุลาการ หรือผ่านทาง Open Chat Line ไกล่เกลี่ยก่อนฟ้อง และ Online Mediation หรือช่องทาง Facebook นะคะ ผ่านทางสื่อที่เรียกว่าสำนักงานศาลยุติธรรม COJ Mediation หรือผ่านช่องทาง YouTube Twitter Instagram จริงๆแล้วก็เกือบจะทุกช่องทางแล้วนะคะ ที่เสนอให้ทุกท่านสามารถเข้าไปรับชมข้อเท็จจริงหรือข้อมูลต่างๆ ที่จะเป็นประโยชน์ในการยื่นคำร้องประกอบการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องค่ะ แม้ท่านจะไม่มีทนายความ แต่ท่านก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์ไกล่เกลี่ยทั่วประเทศได้ถึงขั้นตอนและวิธีการในการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้อง เชื่อว่ามีอะไรดีๆให้ท่านเห็นค่ะ หากท่านเป็นหนี้หรือท่านมีปัญหาอย่าเก็บไว้คนเดียวนะคะ ให้ศาลยุติธรรมดูแลทุกท่านค่ะ นับจากนี้ไปนะคะ ร่วมนับถอยหลังไปพร้อมๆกันค่ะ จะเกิดมิติใหม่เกี่ยวกับการไกล่เกลี่ยอย่างแน่นอนค่ะ วันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังเป็นอย่างดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ท่านสามารถรับฟัง COJ Podcast ได้หลากหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็น Spotify Apple Podcast Blockdit SoundCloud YouTube หรือที่เว็บไซต์กองสารนิเทศและประชาสัมพันธ์สำนักงานศาลยุติธรรม แล้วมุมมองโลกกฎหมายของคุณจะเปลี่ยนไป